ทำไมจู่ๆถึงถามเรื่องนี้แล้วก็ต้องเป็นเพราะเราอยู่ด้วยกันอย่างสุขสบายอยู่แล้วสิ แต่ถ้าฉันรู้นะ ทำไมสิ่งที่ฉันพูดไม่เหมือนกับสิ่งที่เธอพูดเลย เสี่ยวอาน เธอเองพูดความจริงกับฉันไม่ได้เหรอ อืม ก่อนหน้านี้อาจมีบางอย่างผิดปกติ ตอนนี้มันผ่านไปแล้วนะ ฉันก็หยุนซานสบายดี งั้นเหรอ เสี่ยวอาน เธอถูกเขาล้างสมองแล้ว ตัดใจจากเขาไม่ได้เหรอ แต่ว่าไม่เป็นไร ฉันจะอยู่เคียงข้างเธอ จนกว่าเธอจะจากเขาไปนะ ใช้ชีวิตแบบของเธอเองได้ พวกเธอคุยอะไรกันเหรอ ไม่มีอะไรนะ แค่พูดกันนิดหน่อยเสร็จหรือยัง อ่า เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้ว ทานข้าวกันเถอะครับ เสียเวลาแป๊บเดียวอาหารน่าจะเย็นหมดแล้ว อืม ฉันต้องการแล้วนะ เอาอาหารทั้งหมดอ่ะมาบนโต๊ะไปทำใหม่เลย ขอบคุณพี่ชายสำหรับวันนี้นะ ฉันพยายามตอบแทนคุณอย่างเต็มที่นะ โกหกว่าอะไรกันนะ เลี้ยงข้าวน้องชายฉันต้องแต่ตอบแทนด้วยเหรอ เออกลับบ้านเถอะ นายยังไม่มีรถ ฉันไปส่งแล้วกันนะ เอาไม่ละ ฉันเพิ่งกลับมาจากต่างประเทศนะ ยังมีเพื่อนที่ต้องเจอนะ วันนี้จะกลับดึกหน่อย ก็ระวังตัวด้วยล่ะฉันกับเสี่ยวอานขอตัวก่อน หลินเว่ยเว่ยฉันเองนะเหลียงลู่ ฉันกลับมาจากต่างประเทศแล้วเธอออกมาเจอฉันหน่อยเถอะ เรามาเจอกันหน่อย ลู่เหลียงไม่เจอนานเลย ต่างประเทศเป็นยังไงบ้าง ไม่ดีไม่เลวอ่ะ ไม่มีอะไรต้องพูดระหว่างฉันกับเธอไม่จำเป็นจะต้องมีมารยาทแล้วใช่ไหม มานั่งลงคุยกันก่อนดีกว่า ฉันเจอเสี่ยวอานกับพี่ชายฉันนะนะคิดว่าตอนนี้เขาใช้ชีวิตกันได้ดี แต่ว่าพี่ชายฉันน่ะทำผิดต่อเสี่ยวอาน ตอนนี้เขาเปลี่ยนไปแล้ว พูดตามตรงนะ ฉันก็กำลังลังเลว่าจะร่วมมือกับเธอดีไหม กลับมาแล้วก็อย่าพูดเหลวไหลแบบนี้สิ นายไม่ทำเพื่อช่วยเสี่ยวอันหรอกใช่ไหม นายก็พูดมาว่านายไม่ชอบเธอจากใจจริง นายไม่อยากคบกับเธอนะ ยิ่งไปกว่านั้นอาจจะมีอยู่สองคนนะลู่หวินเฉิง ก็ไม่ดีกับเสี่ยวอันไม่ใช่แค่ครึ่งครั้งสองครั้ง ทำไมเธอคิดว่าสภาพของเขาในตอนนี้คงอยู่ไปตลอดชีวิตได้ล่ะ แล้วคุณมีแผนอะไร ลู่หยุนเช่อจับเหยียนเสี่ยวอานไม่ยอมปล่อยมาโดยตลอด หรือว่าเพราะตอนนี้ตระกูลลู่นะเขาเป็นผู้นำ